โอเค
นี่อัดแล้วพยาขอคลิปเอฟอี
อัด อัดแล้ว
คำหยาบ
นะ
เอง
อัดแล้วนะ
ครับผม ไปเลยครับ
เราจะเล่นแบบเมื่อกี้นะจ๋า
ใช่ใช่ ได้แบบเมื่อกี้เลยแคมป์ เมื่อกี้คือวงมันเป็นใจให้เรามากเลยไง เราขยับทีละนิดทีละนิดเองเมื่อกี้วงเป็นใจมาก คว้าแชมป์
จากขึ้นในศาลแล้วเหรอ
ฮะ
อ๋อ ขึ้นในศาลแล้วเหรอ
อืมขึ้นวันเนี้ยเพิ่งขึ้นวันนี้
อ๋อ
วันนี้ไป
เปิด
ลงโซโล่มา
เปิดดู เปิดดูวงให้ได้วงสองแล้วก็ไปซุ่มอยู่ในวงสอง
ใช่
แล้วก็นั่งปั๊มไอวอลยาวๆ
ใช่
คนอื่นก็นั่งดูไปคนอ่ะ
นั่งดูคน โอกาสยิงค่อยยิง
แบบเมื่อกี้นี่กำลัง perfect
อือฮึ ปั๊ม
เมื่อกี้ปั๊ม ice wall ได้หลายลูกอยู่นะ
แล้วก็ค่อยเอามาแบ่งกัน
อืม
ผมไม่รู้ผมก็เอาตัวปลอมไอ้วอลมาเหมือนกัน
เอาก็นั่นแหละมานั่งปั๊ม ice wall ด้วยกัน
ไปไหนเดียไปไหนดี
แล้ว
ริม
ทั้งคู่เลย
ไปนี้นะไปนี้นะไปริมน้ำนะ ไปริมน้ำกัน
ไปริมน้ำกระโดด
พี่คนชื่ออะไร อะเรียกถูกพี่คนชื่ออะไรครับ
ฮะ
ฮะ
พี่คนชื่ออะไร
เบอร์สองอะเหรอ
ใช่
ชื่อกัน
เบอร์สองชื่อน้องการ
เป็นพี่จะเป็นน้องไม่รู้เลยพี่ก่อน
ฟาร์มโรงงานก่อนไหม
น่าจะน้องนะ
หรือว่า
น่าจะน้องนะ
หรือจะวิ่งเลยจะฟาร์มโรงงานหรือวิ่งเลย
โรงงานก่อนก็ได้ครับ
ไปโรงงานก็ได้ต้องเกาะกลุ่มกันไว้อย่าแยก
น้อง
ถ้าพี่จำถ้าจำไม่ผิดนี่กันอายุ17ใช่ไหม
ได้ครับ
อ้าวน้อง
ผมน้องสุดแล้วบ้างเนี่ย
เกาะกลุ่มกันไว้ก่อน
เอ้ยพี่ไม่มีปืน
ไม่มีเหมือนกันมีปืนสั้น
พี่ชื่อตูนเด้อพี่ชื่อตูนแต่คนในทีมเรียกฮีโม่
ไป
อ๋อ
ลงล่างก่อนก็ได้
หรือไม่ก็มีชื่อใหม่แล้วชื่อเจ้านก
อืม
หลายหลายชื่อเหลือเกิน
เอาชื่อตามอันนี้ <laughs> ตามตัวละครที่เล่นเลย
เอาตัวละครเลยใช่ไหมพี่จ๋า
อืม
เอ้า
เออ
ขนมเขางอนอะไรปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
บอกพี่เล่นเถอะยังไงพี่ก็มีนีโม่แล้ว
อะไร
งอน
ไปทำไม
พี่อย่าง
นิโม่ไปทำอะไรมาเนี่ย
ทำเลยวันเนี้ยเพิ่งเล่นเนี่ย
ไม่ไม่แต่ก่อนเขาเรียกนีโม่ว่าป้าป๋าแต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วอะ
ใช่ไม่เรียกแล้ว
เออ ไม่เรียกว่าป่าแล้ว
รู้สึกได้ป่ะรู้สึกได้ไหม
รู้สึก การเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนพี่เจ้า
โอเค
การ
ถ้าเราไม่คิดมากพี่ก็ไม่คิดมากเพราะพี่เฉยๆกับคำเนี้ยแล้วแหละ
แต่ผมก็รักน้อง
เรื่องนาง
น้องคน
งอนพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะพี่
ถามไม่ได้ผมเรียกป่าด้วยพี่ผมไม่ซีหรอกเพราะผมก็รักเหมือนน้องคนหนึ่งแหละ
ข้างบนชั้นสองไม่ได้ฟาร์มมาซ่อมฟาร์มเลย
ก็จะบอกอยู่เหมือนกันว่าถ้าจะฟาร์มหมดอย่างนี้เดี๋ยวจะวิ่งไปริมน้ำแล้วนะ
<laughs> ข้างบนไม่ได้ฟาร์ม
ที่ผมมีกระสุนอยู่ 30 นัดที่
ก็เหลือแบ่งไว้ให้ เอ้ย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 บอลลูนบอลลูนบอลลูนมาใกล้เรา
อยากเก็บอะไรเก็บรถ
โยนไป เดี๋ยวเก็บไอวอล
ขอลอง
ต้องมีไอวอลมีปืน เอานี่ มาเอา XS8 แต่ขอ AK นะถ้ามี เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนยังไม่มีปืนเก็บไปก่อน มีอะไรให้มั้ง ไม่มี AK เลยเหรอ
เรื่องแต่ไม่มีคิวเลยโถ่เอ้ย
อะไรเราไว้ก่อนไว้ก่อนแล้วหา AK ได้ก่อนเราเอา XS8 ไป XS8 <laughs> ก็ยิงได้อยู่
คุณตุ๊บมาแทนคุณตุ๊บ
ส้มไอวอลทิ้งได้ยัง
คุณตุ๊บตุ๊บ
อย่าเพิ่งดิโหเอ้ย
ทิ้ง
เดี๋ยวเลือกเองอ่ะไม่ต้องถาม
อ๋อถ้าทิ้งได้ทิ้งเลยจะได้ไปเก็บเพราะตามตูดอยู่ วิ่งไปทิ้งไปเลยเพราะตามตูดอยู่
ระวังด้วยนะครับมันอาจจะมีตัวมาแล้วผม
ใช่ใช่ดูก่อนด้วยดูคนก่อน
อือฮึ
จังหวะนี้วิ่งใส่ครับผม
ใครสายบูวิ่งเลย
ก็การวิ่งไปก่อนแล้วอะคะหน้าทางก็ไปสายบูสุดแล้วแหละ
วิ่งก่อนเพื่อนเลยนะ
ต้องดูคนให้ดี มีก็มีให้ดู
ผมมีปืนตุ๊บอยู่30 นัดเอง
เจอกับดักระเบิดละ มา
เผื่อเจอโผ
ขออีกสักอัน กระเป๋าสอง
เอ้ยเมื่อกี้นี้ ที่เล่นกระเป๋าหนึ่งเองนะโคตรก๊อตเลย
นั่นปะเอากระเป๋าหนึ่งกระเป๋าสองมาเป๋าหนึ่งไป
อะไร
<laughs> งั้นเอากระเป๋าสองมาเป๋าหนึ่งที่จ๋าไป
ไม่เอา
<laughs> กอดไม่ใช่เหรอ
ปสองเจ็ดห้า
เฉยๆตามเมื่อกี้อะ
อ๋อ
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
ส้ม M14 เล่นไหม
มีแล้วจ้าพกสองกระบอกมันก็ไม่ใช่มั้ง
อ๋อสามบอกเลยก็ได้นะ
เอาไปเหน็บไหนเหน็บดากไง
เออ เห็นโซโลมายังคาบได้เลย
ไหนวะภาพยังไงอะ
คาบสามดาบ
ไม่ใช่หมา
โรโนอาโซโลใช้ดาบสามเล่ม
<laughs>
นี่กระเป๋าสือ
ส้มเขาไม่เคยดูฟันพีซเขา วิ่งมาแล้วจ้า
จะ พี่จ๋าฮาคิราชัน
ถ้ามันมี
ว่าฮาคิราชัน
ปลายคานั้นนะมันโผล่ออกมาเออแต่ตรงเนี้ยกระทะของส้ม
อ่ะเอาไปเลย
ฮาคิราชันฮาคิสังเกตฮาคิเกาะ อ่า
เอาขาตั้งไหมขาตั้งขาตั้งขาตั้ง
ครบ บอกเลย
นิ่งอยู่นะ M14 ใส่ขาตั้งอ่ะพวกขาตั้งมี2อันเลยวะ เดี๋ยวเก็บไปให้ใครจะเอาขาตั้ง
ผมรู้จักสามแนว
ส้มขาตั้ง
ผมเอาครับเก็บมาเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเก็บไปให้นะ
ครับผม
ตกซะงั้น
เราต้องเช็ควงอ่ะ
หากระสุนปืนไม่เจอเลยวะเออา
ฟาร์มไปเดี๋ยวค่อยไปแบ่งเดี๋ยวค่อยไปรวมตัวแล้วแบ่งของกันอีกทีนึง
จะไม่มีเออาร์สักกองเลยเดี๋ยวนี้
อ้วนอย่าไปวิ่งไล่อย่างนี้เดี๋ยวอ้วนเอ้ย วงมาแล้วอะ อยากได้ลูกซองยาว
ผมก็เริ่มเอาพาโลมามาเก็บกระสุนให้ไม่เยอะเลย
ก็ผมใครไม่มีไอ้บอลมากับผมได้นะผมมีหกลูก
โอ้
ส่วน
แบ่งเลยแบ่ง
นกมีห้าลูก
เนี่ยอะไรเนี่ยนี่นั่งปั๊มอะไรอยู่เหรอ
ห้าลูกแล้วผมมีห้าลูกแล้ว
โอเคครับ
แบ่งมาก็ได้ มีแค่3ตูน่ะ
โอเคมา
เจ้านกก็ต้องแบ่ง
ผมมีห้า
เจ้านกปั๊มไม่วอได้เจ้านก
ผมมีห้า ตัวนี้ไม่ปั๊มไม่ตัวนี้อยู่ในตัวแล้ว
<laughs> ปั๊มไม่วอได้ทิกเลยทิกมาเลย แล้วก็ปั๊มเอา
โอ้โห นี่เนี่ยกระสุนเขียวเยอะแยะทำไมไม่เก็บ
เก็บหน่อย
แล้วก็บ่นว่าไม่มีไม่มีไม่มี ฮะ
ผมผิดใช่ไหมดี
ไม่เห็นไง
ฮะฮะ
ผมผิดใช่ไหม
เนี่ยต้อง ถ้าเก็บไปได้เก็บนั่นแหละ
ฟาร์มมาไม่ถึง
ผมไม่เห็นหน้า
วิ่งมาก็ไม่เก็บให้หมด
ผมไม่เห็นนะขอโทษได้ไหมครับ
วงอันนี้เลยเว้ย
เราเนี่ย
ก่อสองก่อสอง
เอาหมด
ก่อสองนะมากันแล้ว
นีโม่ขอโทษได้ไหม นีโม่มองไม่เห็น
ไม่มีอะไรละ
พี่ส้มบอกไม่ให้อภัย
ยังไม่ได้พูด
กระดาษระเบิด2อัน
เราแคมป์ไหนวะเนี่ย
เราต้องไปนู่นน่ะไปตรง สะพานไหม คาตูอ่ะ
มาร์กดิ
ไปคาตูไหมนะตรงสะพานคาตูอ่ะ
มาร์ค เออได้นะแถวๆเนี้ย
เออเข้าไปนู่นเลย เข้าวงไปนู่นเลย
กล่องยากกล่องยากกล่องยากกล่องยาเอา
มามาครับมาคุณมานะทิ้งข้างหลัง
เอาของแต่งของแต่งของแต่งนี่นะ
ผมขอกล่องเดียวพอกล่องยา
เดี๋ยวค่อยแคมป์เดี๋ยวโอเคค่อยไปแคมป์แล้วค่อยทิ้งของแต่ง
ผมวิ่งมันหัวพี่ส้มพี่จ๋า วิ่งมันหัวพี่จ๋า
เนี่ยยาโคตรเยอะเลยไม่เก็บอ่ะ
เก็บไม่ได้แต่เต็มอ่ะ
เกาะสอง
บอกเต็ม
เดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บยาเป่าว่างเป่าว่าง
โอเค
ตรงไหนตรงส้มปะเป่ายา
เรียบร้อย
เนี่ยตรงนี้ก็มี
ใช่เยอะแยะ
เดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บ
ทั่วทุ่ง
เดี๋ยวรอวงบีบค่อยอันนี้วงอีกรอบก็ได้เนี่ยตรงนี้มีที่อันนั้นอะ เช็ควงอะ
เช็ค เช็คเนี่ยได้อ๋อยังไม่ยังไม่ยังเช็ค
วงมันบีบเสร็จแล้วก็เช็ควงอีกรอบนึง
ที่แบบ
เนี่ยยาคนเยอะเลย
โอ้เช็คที่เช็ควงอยู่นอกวงว่ะเช็คไม่ได้แน่
โอ้ยกระเป๋าเต็มหมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวเก็บเผื่อให้
กระเป๋าเต็มอะ
เก็บเผื่อให้ไอวอลมี8ลูกนะ ใครปั๊มได้ทิ้งเดี๋ยววิ่งไปเก็บตอนแคมป์แล้วค่อยแบ่งกัน
โอ้โห แปดลูก
ตอนแคมป์เราต้องแบ่งกัน
หนูพี่จ๋าแปดลูกถึงไม่เยอะนะแปดลูก
ผมมีเจ็ด
ไปเจอวงตึงๆผมเคยเจอมา20 ลูกก็ไม่พอนะ
อืม
แล้วเราจะเข้า
เกมไหนตึงๆเลย
เราจะไปได้ไหมถ้าไปวิ่งเถอะ ไปแคมป์ในวงนั้นแล้วเราก็ แบ่งของ
อัพวงต่อเลยพี่มีที่อัพวงปะ
ไม่มีมันอยู่นอกวงอันเมื่อกี้ที่ว่าจะอัพมันวิ่งนอกวง
มันอยู่ตรงไหนอะโอ้โอ้โหจ๋า
ตรงเครื่องบินน่ะเครื่องบินน่ะตรงเครื่องบินแต่มันอยู่นอกวง ไปเดี๋ยวไปอัพไปเช็คก่อน
ตัวเอง
ไม่ต้องออกแล้วพี่ไม่ต้องออกแล้ว
อ๋อไม่เห็นแล้วอ่ะ
เจออันใหม่แล้วใช่ไหม
ผมไม่เจอครับ
อ๋อหนูก็เจอแล้ว
มีคนยิงเครื่องร่อนเหรอใครยิงอ่ะ
อืม ผมไม่มี
เขาไอ้หน้าเปล่าตีนู้นหรือเปล่าตีอื่นอ่ะ
เอาไงเดี๋ยวจ่าจะไปเปิดก่อนไหม
ตกใจทำไมเราเดินไปดีจะล่อนไปทำไมเรา
การเจอคนไม่
ไปเข้าวงไงงั้นก็เปลี่ยนแผนถ้าจะวิ่ง
การเจอคน
จะล่อนไปทำไมวิ่งไปก็ได้
เอ้า
นั่นไง
โอ้
โดนอะไรกับดักเหรอ
ยกี่ที่อ่ะ โอ้โหหนึ่ง
โอ้ พี่หนึ่งเลย
คนเยอะเหรอ
ไอสัตว์ไม่น่าไปเปิดมันก่อนเลย
ตีโอ้
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงส้ม
ไม่มีกระตุกไม่มีกระตุก
อ้าวยิงกันแล้วเหรอไม่มี
มี แต่ว่าอย่าเพิ่งยิง
ไม่ทันละ
ไม่เราอยู่นอกวงไงอย่าไปเปิดประเด็นน่ะเราอยู่นอกวง เขาไปไหนอะ
พี่พี่
ต่อต่อ
เครื่องร่อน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 ไปเลยเครื่องร่อน
หน้ามี เออ พี่ส้ม
เครื่องร่อนส้ม
ไปไหนอ่ะ
เครื่องร่อนแล้วหักไปทางขอบขอบวงส้มไปทางคาตูขอบขอบวง
แหมให้ใช้เป็นไปด้วยนะ
มาลงมาเดี๋ยวนำให้
แล้วเล่นไปทีอ่ะแล้วเล่นไปทีอ่ะเจอตีนทุกที
ตามแล้วตามแล้ว ได้อยู่ได้อยู่นี่แหละนี่แหละที่ต้องการเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่แหละที่ต้องการ เสาสอง
น่าไปเปิดเลย ถ้าผมไม่ไปเปิดมันมันก็ไม่เหมือนผมยิงผมได้
ใช่ ตอนนี้ตีตึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่มีที่อัพวงนี่อัพวงตรงนี้เดี๋ยวรอวงบีบแล้วค่อยอัพใหม่อีกรอบเราจะได้รู้ว่าวงต่อไปอยู่ไหน
อืม
อะไรก็ได้
ได้
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
ยัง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 
ไม่เดี๋ยววงนี้มันบีบก่อนไงเราจะรู้วงนั้นแล้วเราอัพอีกเราก็จะไปรู้วงเล็กอีกไง
อ๋อ
เดี๋ยวเราค่อยอัพที่หลัง
ถ้าทำอาวุธ ฮะ ถ้าทำอาวุธจะเติมเกินปะ ขอแดกเลยดิสัตว์ไม่แดกนั่น
ถ้าเรารู้วงนี้เราก็สบาย
ขอให้วงสอง
เอาได้สีขอแดกไหม
ไอวอ เอาป่ะ
ผมรู้สึกว่ามันจะตึงแล้ว
อ่ะไปเลย3 ลูก
โอเค
ส้มไอวอผลิตต่อไหมผลิตต่อก็ทิ้งตรงนั้นเลยแล้วเก็บเองไงเก็บใช้เองเลยนะ
โอ้โหพี่จ๋าเราเอา
เอาอันนี้ เอา
อืม
ขาตั้งเอาไหม
อืม ไอ้วงเหลืองมา
ขาตั้งเอาไหมขาตั้ง
แต่มัน
อัพวงก่อน
แต่ดัง
อัพเลยอัพเลยพี่จ๋าอัพเลย
วงอยู่กลางตรงบาส
อ๋อตอนมีมาสกิ
อ้วน ขาตั้งไม่เอาใช่ไหม
เอาไปคนละลายละกัน
เก็บมาเก็บมาให้ส้ม
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ส้มใส่เอ็มพี
แต่มีมาสกิ
เราอยู่ซากิแล้วแคมป์ยาว
ไม่เจอไอ้นี่แปดเลย
เอ้า กดพิงผิด เจอปืนใช้ปืนอะไรอยู่วันว่าแล้วเชียว วันว่าแล้วเชียว
ใช้ M4 นะ
เอาจนได้ กระจายเลย เลอะเลยเป็นไงล่ะ มือก็เลอะ
มึงก็ดัง
จุดของก็ไม่มี
เดี๋ยวสักครู่
อยู่ไงแปด
ไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวตามไป
เข้าวงเลยนะพี่
แป๊บนึงตามไปมาละ มาจ๋าวิ่ง
เล่นเป็นไม่ต้อง
ผมนำมาแล้วมาแล้ว
จ๋า
กระจายเลยดิ
จ๋าเว้ย วงมาเว้ย
อ้าววงมาแล้วเหรอโอ้โหเผลอแป๊บเดียวเอง ไปทางไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่จ๋าเออ
เผลอแป๊บเดียวเองมัวแต่ไปอันนี้แมวมันทำ ปลาหกปลาล่นปลาหล่น
อ๋อ
เลยไปเก็บ
กับตาหลอด
มันไปเคลียร์
ตรงตรง ตรงแม่ตรงนั่นน่ะ
เฮ้ยใจเย็น
ตรงกลมๆอ่ะมันมีคนนะ
เหรอแต่จ่าต้องวิ่งตรงๆก็เข้าวงอะ
ตรงกลมๆไหนอะ
ตอนเนี้ย
กลมอ่ะกลม นั่นแหละไอ้กลมๆนั่นแหละนั่นแหละนั่นมันบวกกันด้วยดิ
ตรง
อ๋อตรงกลมๆอันนั้นคือตรงกลมๆเหรอพี่
เฮ้ยมีคน
ที่เรียกไม่ถูกมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เห็น มีคน
อุ้ย AW
มา
ตูนเอาเลยพี่ตูนเออ
หน้าโกดังมีคนหน้าโกดังมีคน สองคน
มี ดิมีดิ
ไม่มาหากูนะ
พี่จ๋าเข้า
แล้วไม่อยู่แล้วปล่อยแล้วไม่อยู่แล้ว
มาแล้ว
พี่จ๋ายิ้ม
ล้มตายเลย
โอเค มันออกมาหาพี่แล้วสแปดสแปด
ดูไม่อยู่ไม่อยู่แล้วไม่ไหวไม่ไหวกระสุนไม่มีกระสุนไม่มี
นะ เดี๋ยว
กระสุนไม่มี
เฮ้ย
นั่น
กด
โอ้โห
ลืมไปว่ามันสเปซมันต้อง
สองฝั่งนะ
จ๋า
กดย้ำๆไปกดค้างเฉยเลย
ก็
อะไร
ฝั่งนั้นนะ
จังหวะนี้ลงป้อมเลยครับพี่น้อง
ลืมไปว่าสแปมต้องกดย้ำๆไงไปกดค้างเฉยเลยแบบน่าเจ็บใจตัวเอง
เอา สวัสดีครับ
จังหวะนี้บนป้อมเลยครับพี่น้องครับ
อะไรครับอะไรครับเนี่ย
กองแต่บนป้อมแล้ว
อยู่เฉยๆเลย
กดค้างกดค้างเฉยเลย
รอ
ไปกดค้างเฉยแล้วแบบมันยิงนัดเดียวโป้งแล้วแบบเอ้ย ลืมไปสเปซแล้วจะจับไอ้วอลมาตั้งมันก็ไม่ทันแล้วอ่ะเพราะ มันรู้ตัวช้าไปอ่ะ
เอเคมันเมื่อกี้มันโคตรแรงเลยอ่ะ
ไม่ต้องสวย เดี๋ยวไปเหลือคนน้อยๆนะอีกสองคนเนี่ยนี่เอามา
นั่นแหละสองคนนั้นแหละ
สองหนึ่งแล้วพี่ สองหนึ่งแล้วนะ
สองคนนั้นแหละ
อ่ะเราก็ได้ที่
สองคนที่
จัดเลย
สองอ่ะ
เอเคมันแรงๆนั่นแหละอย่าเพิ่งให้มันมา
เราก็ได้ที่สองแล้ว
แรงกว่าตัว
รอวงสุดท้ายรอวงบีอีกทีหนึ่ง
เอามันเลยเนี่ยมันวิ่งตรงอ่ะถ้ามันวิ่งตรงเกิดเลย
เฮ้ยมันยิงบนเขา
เอาไปที่มันพี่
บนเขาวางไอ้วอลไปแล้วเข้าบ้านได้ไหมเข้าบ้านได้ไหมอยู่บนนี้ไม่ปลอดภัยนะเข้าบ้านเขียวเหอะ อุ้ยโอ้โห
นั่นน่ะเอเคมันได้นั่งเลย
AK เวล 7เวล7แล้วด้วยน่าข้างหน้า
เอเค
F79 มันก็เกินไป มาว่ะมาว่ะ เออระเบิดดัก ขวามาเนี่ย โอ้โหปืนอะไรวะเนี่ยปืนระเบิด
หมดของ
ข้างหน้าข้างหน้า
อ่าไม่ใช่ไหม
ขวา
โอ้โห
โอ้โห
ลูกซอง100 เมตรจริงๆวะ
เฮ้ย AK ในวิวตันแล้วนี่ AK มันอ่ะ
ใช่
เอเคมันรุนแรงมากเลยอ่ะ
เลเวลตันแล้วอะ
มัน
สองกระบอกเนี้ยพอกันนะ
เก้ามาเลย
AK อ่ะ
เบื่อ20ไม่ได้ damage
โอ้บวก17เนี่ย
ผมบอก27